สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนเพื่อน้องน้องทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทอีกปีประสมเงินกับที่ราคาดีไม่มีตกเลยครับทุกวันนี้นักจะสมตามหากันวุ่นอยู่นะครับขอให้พี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องท่านรีบหาเก็บนะครับก่อนที่จะหมดไปจากระบบนะคบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับ กระผมพายเตนานาคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชก,กาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่านได้มานานแล้วนะครับท่านเรามาดูครับว่าเป็นปีพศอ,อะไรจำนวนการติดติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้ใน,นตูที่เหรียญราคาขมาณเท่าไหร่นะครับ และจุดขายของเหรียญอยู่ตรงไหนแล้วผมจะบอกพี่เพื่อนเพื่อนน้องๆท่านครับว่าปีพศนี้เหรียญนี้คือจุดขายอยู่ตรงไหนราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆท่านรอฟังดีๆนะครับมันเห็นอยู่ประมาณสามจุดครับถึงมีอยู่ประมาณสี่จุดครับอัตราแบบเหรียญนี้เท่าที่ผมดูดูอยู่นี่ครับพี่ไปพิ่ใหม่อย่างนี้ครับเรามาดูลักษณะลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับลักษณะของเหรียญก็เป็นแบบว่าลักษณะแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย คิวโพนิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล,ล้วนๆนะครับเนี่ยใครๆก็จะหาว่าผมเพี้ยนแล้วมั้งเนี่ยพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเลยมันก็เป็นอย่างนี้แล้วครับนี่ใส่ผมคือพูดเร็วไปไปไปมามันก็ผิดไปดื้อๆเราแก้ไขก็ไม่ได้ด้วยนะครับภูม,มิพลอาุญาติเด็อยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่๙กับกันแล้วบนหัวรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจามากกับสวยงามมากนะครับมาดูครับนี่ขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับเป็นไงมั้งครับเนี่ยโอ้โหมีการสกรรรรอออออยยยยนนนนิดหห่่แล้้้ว็มมีีีบบบบบุตาาขเเทััค ตรงกลางไม่มีแน่นอนครับดูสิครับคมชัดเจาวมากเห็นชัดเจาวเลยครับสาหรับขอบเฟืองสำหรับเรียบเดนนี้มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับประเทศไทยครับอักษรเดียวทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาอย่งมือรู้ๆคำดูว่าเปลี่ยนเลยนะครับพอ2 5อ8ตรับห้าร้อยสามสิบแปดันสองห้าสามแปดนะครับอื้หือไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบเป็นดนับที่หายากนะครับส่วนตรงกลางคือพระปางวันล้วละเวลาลาแต่ลงมานี่คือแม่นางเจ้าพญาและล่างจุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรเปลนะครับจุดซื้อขาย เอาความกว้างของเรียนก่อนแล้วกันนะครับความกว้างของเรียนอยู่ที่ยี่กมิลลิเมตรน้ำหนักแปดุด้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตหลือครับอยู่ที่ห้าสิบสามล้าน7็ดแสนเหรียญนะครับท่านห3สบามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่านในระดับยูนิเซนะก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่ง้ยห้าสิบาทครับท่านส่วนเรียญี่สิบาทการใช้นั้นอยู่ที่เหรียญละสี่สิบถึงห้าสิบาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสี่สิบถึงห้าสิบาทนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ส่วนสี่จุดที่ผมจะให้ดูนี่ครับคือจุดแกนครับ นี่ครับตรงนี้ครับสอูจะหายไปแล้วครับนี่ครับนี่นี่ครับหายไปแล้วครับจะลูเห็นยเลี้ยอยหัวนิดเดียวเองครับท่านจุดแรกนะครับจุดที่สองก็ตรงนี้ครับเนี่ยไปเลี้ยนแบบไส้แตกหรือว่าสามขอบนั่นแหละครับนี่ครับจุดที่สองนะครับจุดแรกก็ตรงนี้จุดที่สองก็ตรงนี้ครับเนี่ยปีสองห้าสามแปดแทบหาไม่เจอแล้วนะครับแทบจะไม่มีเลยครับแบบนี้ครับแล้วจุดที่สองคือจุดที่สามครับเมื่อกี้สองจุดไปแล้วจุดที่สามก็คือ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับดูด้ยครับฝั่งนี้ครับนี่ครับเป็นทั้งขอบเป็นทั้งเหลี่ยมเลยครับนี่นี่ครับจุดที่สามดูขอบเหลี่ยมนะครับไม่ใช่ไปให้ดูตรงนั้นครับขอบเหลี่ยมนี่ครับฝั่งนี้ใหญ่ครับฝั่งนี้เล็กนิดเดียวครับนี่ครับจุดที่สามนะครับจุดที่สี่ก็คือปีพศนี่ครับปีสองห้าสามแปดนี่นะครับราคาดีมากเลยนะครับเขาให้อยู่ที่สองร้อยถึงสามร้อยบาทเลยนะครับสำหรับเป็นแบบนี้นะครับ